ดึงออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ดึงถอยแล้วครับ ดึงถอยมาเลยนะครับหรือว่าใครจะใช้แบบคู่แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับก็มีสี่เส้นเหมือนกันแต่แบบคู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเรานะครับวันนี้ครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าสวนนะครับก่อนจะเข้าสวนก็จะมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้ามาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเมื่อวันก่อนนะครับผมได้ทำคลิปตัดหญ้าด้วยสายเอ็นไปแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมีวิธีเคล็ดลับวิธีนะครับการเปลี่ยนสายเอ็น ออกได้อย่างรวดเร็วใส่อย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็วิธีใส่สายเอ็นมีอยู่กี่แบบนะครับที่ผมใช้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับท่านผู้ชมที่เคยใช้แล้วก็ดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับสายเอ็นที่ผมใช้ครับท่านผู้ชมผมอยากแนะนำนะครับผมใช้ขนาดสามมิลนะครับผมตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็มาใส่แบบนี้สายเอ็นที่จะเปลี่ยนออกนะครับวันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆนำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าวิธีถอดสายเอ็น แบบง่ายๆแล้วก็ใส่สายเอ็นแบบง่ายๆนะครับ เสร็จภายในไม่กี่นาทีนะครับหัวสายเอ็นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับที่ผมใส่ไปตัดไปนะครับสมมุติว่าถ้ามันหมดแล้วถ้ามันสั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนออกด้วยวิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีง่ายๆจะมีอะไรช่วยบ้างนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เวลาผมประกอบหัวสายเอ็นนะครับผมจะไม่ใส่ตัวครอบตัวนี้นะครับผมก็จะใส่แต่สกรูเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพื่อในการเปลี่ยนสายเอ็นจะได้ง่ายนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีถอดสายเอ็นแบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะมี คีมหนึ่งตัวนะครับ ก็ใช้คีมดึงมาแล้วครับของผมใช้สี่เส้นนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้คู่กันก็ได้นะครับถอดง่ายๆนะครับ ก็ใช้คีม ดึงออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ดึงถอยแล้วครับ ดึงถอยมาเลยนะครับจับมาได้ดึงถอย นี่ครับ คีมบิดออกมานะครับแบบนี้ ดึงถอยออกมาเลยครับอ้าวครับสองเส้นแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสามเส้นออกไปแล้ว อ้าวเส้นที่สี่บิดออกมาครับ บิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมจับ อ่าดึงออกเลยนะครับ นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้สายเอ็นเส้นใหม่นะครับ ใส่แทนลงไปได้เลยนะครับ วิธีใส่สายเอ็นเส้นใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมใส่ จากข้างนอกไปหาข้างในก่อนนะครับ นี่ครับดูครับ ใส่ข้างนอกดันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ดันเข้าไปยาวๆแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อ้อมมานะครับ อ้อมมาใส่อีกรูหนึ่งนะครับ ให้ปลายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมดึงเลยนะครับ ใช้คีมดึงอีกปลายหนึ่ง นี่ครับเสร็จไปหนึ่งเส้นแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่อีกเส้นหนึ่ง นี่ครับ ดันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ดันเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาใส่อีกรูหนึ่งนะครับ นะครับให้อยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีม ดึง ออกมาเลยนะครับอีกปลายหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ สองเส้นแล้วนะครับ เอาเส้นที่สามครับ เหมือนเดิมนะครับ ดันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับดึงเข้ามานะครับ แล้วก็อ้อม ไปใส่อีกรูหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ดึงอีกด้านหนึ่งนะครับปลายอีกด้านหนึ่ง อ่า อ้าวนี่ครับ สามเส้นแล้วครับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปถอดน็อตนะครับ เอาดันเข้าไปครับนี่ดันแบบนี้นะครับ ดึงเข้าไปครับนี่ครับง่ายๆแล้วก็ดัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสายเอ็น เสร็จภายในไม่กี่นาทีนะครับ นี่ครับภายในห้านาทีก็ว่าได้นะครับ นี่ครับของผมใช้สีเส้นแบบนี้ครับท่านผู้ชมตัดยาว ยี่สิบเซนติเมตรนะครับใช้แบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ใช้อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ผมขอเอาสีเส้นนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับออกง่ายๆครับ เอาสีเส้นนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ เอาออกออกง่ายๆครับบิดออกเลยนะครับบิดออกแล้วดึงถอยนะครับ นี่ครับ บิดออกก็ดึงถอยนะครับ หรือว่าใครจะใช้แบบสองเส้นคู่ก็ได้นะครับถ้าใช้แบบสองเส้นคู่นะครับผมก็ตัดสายเอ็นความยาวสามสิบเซนติเมตรเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับก็ใส่ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่เราจะใส่ตรงข้ามกันนะครับแบบคู่นะครับนะครับก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับใช้แบบคู่ เมื่อตะกี้ผมใช้แบบสี่เส้นแบบแยกนะครับ ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับดันเข้าไปข้างในเหมือนเดิม นะครับดึงเข้ามายาวๆก็ดันเข้าไป ข้างในออกมานะครับนี่ครับแบบนี้ครับ แบบนี้ใช้แบบคู่นะครับ นะครับใช้คีมดึงมาเลยนะครับ นี่ครับ ใช้คีมดึงออกมาแบบนี้ แบบนี้นะครับก็ให้ เท่าๆกันนะครับความยาวของแต่ละด้านนี่ครับ นี่ครับ จะใช้แบบคู่แบบนี้นะครับ นี่ครับตรงข้ามนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับใช้แบบคู่นะครับ นี่ครับดันเข้าไปครับ นี่ดันดึงไปแบบนี้นะครับ อ้าว แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะใช้แบบคู่หรือว่าจะใช้แบบเดี่ยวสี่เส้นนะครับ นี่ครับดึงมาเลยนะครับ นี่ ครับปรับให้ความยาวเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ หรือว่าใครจะใช้แบบคู่แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับก็มีสี่เส้นเหมือนกันแต่แบบคู่นะครับ แบบคู่นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้อีกสองเส้นก็ได้นะครับ อีกสองเส้นแบบคู่ก็จะเป็น อยู่ แปดเส้นนะครับแบบคู่แบบนี้หรือว่าใช้แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับให้ดูกันใกล้ๆนะครับแบบคู่แบบนี้นะครับ นะครับให้ดูนะครับแบบคู่แบบนี้ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้อีกสองเส้นก็ได้นะครับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่ง่ายๆดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงมายาวๆแบบนี้แล้วก็สอดลงไปนะครับ สอดลงไปแบบนี้นะครับ จะเอาแปดเส้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะสี่เส้นก็ได้นะครับ สี่เส้นผมใช้สี่เส้นนะครับที่ตัดนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ ถ้าแบบคู่แบบนี้ผมตัดความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็จะได้อยู่แปดเส้นนะครับ หรือว่าใครจะใช้ตรงข้ามกันก็สี่เส้นนะครับ สี่เส้นแบบคู่ หรือว่าจะใช้สี่เส้นแบบเดียวก็ได้นะครับดึงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดลงไป นะครับง่ายๆครับท่านผู้ชมเปลี่ยนสายเอ็นก็ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเยอะนะครับ แต่สายเอ็นของผมนี่ใช้สามมิลนะครับท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้สามมิลเหมือนกันนะครับ จะได้ ไม่หักง่ายไม่แตกง่ายนะครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ จะใช้เป็นแบบคู่ สี่คู่ก็จะได้อยู่แปดเส้นนะครับนี่ครับท่านผู้ชมจะได้อยู่แปดเส้นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับง่ายๆครับ วิธีเปลี่ยนสายเอ็นแล้วก็วิธีใส่สายเอ็นนะครับ ลักษณะการใช้สายเอ็นก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับผมผมใช้อยู่สี่เส้นถ้าจะใช้แบบคู่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะใช้แบบคู่แบบตรงข้ามกันก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับแปดเส้นนะครับ ถ้าใช้แปดเส้นแบบนี้ก็ จะทนนะครับ จะทนดีนะครับ ก็จะมีเส้นหลังช่วยนะครับ แต่ของผมมันใช้สี่เส้นก็ตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับถ้าใช้แบบคู่แบบนี้นะครับ ความยาวสามสิบเซนติเมตรนะเพราะว่าเราจะมาโค้งแบบนี้อีกเราเราจะได้คู่นะครับ วิธีถอดก็ไม่ยากครับถ้าเป็นคู่แบบนี้นะครับ ก็ดึงมาเลยครับนี่ครับ ดึงออกมาแบบนี้ นี่ครับ นี่ง่ายๆครับได้ออกมาหนึ่งเส้นแล้วนะครับนี่ครับ ดึงตรงข้ามนะครับดึงตรงข้ามออกมา แล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ครับ ใช้ครีมดึงแบบนี้ง่ายๆนะครับจะใช้แบบคู่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ของผมใช้อยู่สี่เส้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ของผมนะครับไปใช้งานต่อนะครับผมใช้อยู่สี่เส้นดึงนี้ออกก่อนนะครับ นะครับมีครีมก็ดึงออกเลยครับ เปลี่ยนเสร็จภายในห้านาทีนะครับ นะครับของผมก็จะใช้อยู่สี่เส้นครับ ดันเข้าไป ดึงนะครับ แล้วก็ใส่มาอีกด้านหนึ่งให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงกลับนะครับ นี่ครับผมจะใช้อยู่สี่เส้นประมาณนี้ หนึ่งเส้นแล้วนะครับใส่ง่ายๆครับ ดึงออกแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับอ้อมมาเลยนี่ครับ แบบนี้แล้วก็ดึงกลับนะครับ นะครับดึงกลับแบบนี้เลย นี่ครับสองเส้นแล้วครับเอาเส้นที่สาม ดึงไปนะครับ ใช้มือดึงยังได้เลยนะครับ ยัดลงไปนะครับ นี่ครับยัดแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ดึงกลับครับ นะครับ อ้าวต่อไปเส้นที่สี่ นะครับ ท่านผู้ชมจะใช้แบบของผมก็ได้นะครับผมใช้สี่เส้นประมาณนี้นะครับ จับยัดลงไปเลยนะครับ อ้าว แล้วก็ดึงกลับ นี่ครับเรียบร้อยครับของผมก็ใช้อยู่สี่เส้นก็เป็นลักษณะแบบนี้ให้ดูกันชัดๆนะครับ สี่เส้นที่ผมใช้งานทุกวันนี้นะครับตัดความยาวยี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็มาอ้อมแบบนี้ อ้อมข้างเดียวนะครับถ้าใครจะอ้อมสองข้าง เหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อตะกี้ก็ได้นะครับแปดเส้นก็ได้หรือว่าสี่เส้นตรงข้ามกันก็ได้นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายเอ็นนะครับ สายเอ็นผมก็ใช้ ความหนาอยู่ที่สามมิลลิเมตรนะครับ นะครับซื้อมาเป็นม้วนแบบนี้เลยนะครับก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ใช้บ่อยครับก็เลยซื้อมาเป็นม้วนแบบนี้ท่านผู้ชมก็ทำตามได้เลยนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าวิธีเปลี่ยนสายเอ็นอย่างรวดเร็วนะครับภายในห้านาทีเสร็จนะครับผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ